เพียแค่นวดให้พี่พี่เชียนก็คือแค่ดันดันโหนกที่มันเนภะูเขาเนี่ยชนแนวกรดูกสันหลังพวกนี้มันก็จะคลายออกแล้วก็ไม่ต้องกดกดเจ็บแบบนวดนะี่กดปล่อยกดปล่อยอย่ถ้าใหญ่เลยว่ามันจะมันจะลดความรุนแค่เพียงให้เนี่ยตอนนี้เรียบลงมันไม่เดินม,มัน,นก็เลยดัน การเลื้อส um ูงข well> ึ้นมาเป็นก้อนเนี่ยมือมันมันต้องมีมือแล้วมามากดให้เราคลายมันเป็นภาวะอันจะดันขึ้นไปที่หัวทำให้ทำให้อะไรนะปวดหนวปวดหันที่จริงอย่างน้อยเอาเอาวันละครึ่งชั่วโมงก็พอเนาะแลตรงนี้ให้มันคลายออกที่พวกหมอนวดนี่ยเขาจะนวดที่เถา เขาไม่ได้มานวดที่ตัวแค่มานวดเดยอะนวดปาท้านวดขาแล้วก็มานวดหัวนิดนึงตลอดที่ตัวครับไม่นวดนแต่แพทย์แผนจีนเะนี่ยเขาจะมานวดตรงตึงกลางตัวทำให้เป็นตัวเชื่อมหัวกับขาตึงไปหมดเลยเนาะโค้งเลย เน่น,นกระดูกดันกล้ามเนื้อชมกระดูกมัมันก็จะไม่แน่นเป็นเก่าแต่ผมก็ไม่ใช่นะมันใช้น้ำหนักตัวเหมือนกับโลสัมเพลโลเรือ,อใช้น้ำหนักไปจากตัวเนาะน้ำหนักแนละ้วก็เหมือนกักนกดรับปล่อยกดแล้วปล่อยคนไท้ก็จะไม่เจ็บมาก นวดนวดแผยไทยเนี่ยเ้าจะเน้นเส้นเอ็นากไม่เป็นแนวนวดแบบจีนไต้หวันอ๋อเหมือนจัดกระดูกนะ,ะจัดกระดูกนิดนิดเอาคลายกก้มนิดแล้วจัดกระดูกน,นิดหน่อย ข้างเดียวเอียงเอียงตะแคงอ่าเอียงตะแคงนิดนึงตรงนี้ผมจะกดไวนะครับไม่ต้องกลัวตกเพราะนัครับผมจะทำตัวเหมือนปิดผ้าอย่าฝืนนะเวลาขึ้นที่เพดานทำตัวไม่ฝืนนะอ่ะาแค่นี้ผมจะดึงลงอันนี้ผมจะดึงขึ้นไม่ยึดตรง โอ้ล่นเลยอีกข้างเลยครับเอาหัวพริกมาแทนนีนอืมือนเดิมครับเนียบอนี้อันนี้ย,ยดโตอมนันมีพัน ดังกึกกนั้นขยับขยับทีนึงก่อนขึ้นให้มันเข้าที่ดิดหน่อยใได้ขึ้น